โอเควันนี้ทุกคนเราได้สวัสดีของที่ของเกม Line Rangers นะครับแล้วก็วันนี้นะครับฉลองครบรอบ เก้าจุดห้า ปีทำไมต้องมีจุดห้าทำไมเขาไม่แบบ เก้า แล้วก็ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ดทำไมต้องมีจุดห้าไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาทำนะครับเพราะ Line Rangers ที่เรามีคลิปต้นเดือนนะครับในการสุ่มกาชาของเรานั่นเองก็ฉลอง เก้าจุดห้า ปีแล้วเข้ามาดูหน่อยว่ามีอะไรอัปเดตมันบ้างซึ่งที่ผมแบบว่าเห็นคร่าวๆนะครับก็แบบว่าเออมีอัปเดตถือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับจากที่สัมผัสได้ในเรียกได้ว่าเป็น first impression ในการเข้าไปดูในเกมนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าเราจะมีอะไรใน เก้าจุดห้า ปีนี้แล้วก็มาสุ่มกาชาดูว่ากาชาเดือนนี้ได้เป็นตัวที่ดีหรือไม่ดีไปดูกันว่าเราจะเกลือในในเล่นมา เก้า ปีแล้วหรอหรือเก้าปีจะสิบปีแล้วนะหมายถึงเกมนะครับหมายถึงเกมเจอกันในคลิปนะครับผมไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะผมฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ อีจิ๊บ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 นะฮะอ่ะสำหรับคนที่มีเศษตังค์นะครับหรือว่าอยากสุ่มไอดีเกม One Punch Man หรือว่าแบบอยากจะมาลุ้นเล่นๆขำๆเนี่ยอยากสุ่มจริงจังก็ได้นะ <laughs> ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับเว็บ Minimal Shop นะครับเข้ามาในเว็บที่ทิ้งไว้แล้วก็กดเข้ามาที่ซื้อสินค้าตรงนี้นะครับหลังจากเข้ามาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามี ไอ ดี ให้สุ่มตอนนี้มีอยู่สาม ไอ ดี นะครับซึ่ง ไอ ดี แรกออกไปแล้วนะครับบอกออกบอกเลยว่าออกไปภายในประมาณสิบนาทีอ่ะคือแบบลงปุ๊บออกเลยแถมฟรีด้วยนะครับอันนี้ <laughs> คือแบบออกไวมากนะครับผมลงไว้ rate เท่ากันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่มาหนึ่งวันละแต่ว่าอันเนี้ยออกโคตรไวสิบนาทีออกแสดงว่าคนที่ได้รหัสเนี่ยคือมันต้องดวงดีมากๆนะครับเขาถึงเลยได้ไปแบบงงๆผมโคตรงงเลยแบบลงปุ๊บสิบนาทีออกแบบ what แล้วก็มีอันนึงเป็นเมียซากาศนะครับก็ไอดีอาจจะมาลงเรื่อยๆให้มาสุ่มกันได้นะสำหรับใครได้ไปก็อย่าลืมมาเม้นได้ล่างด้วยนะครับโอเคอย่างนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับสุ่มฟรีได้คนละหนึ่งครั้งโดยการเงื่อนไขในการที่ทักข้อความมานะครับทักข้อความมาว่าผมกดไลค์แล้วนะครับอะไรมาหลักฐานมาด้วยนะครับแคปกดติดตามมาด้วยนะครับแล้วผมก็จะให้โค้ดทุกคนไปกรอกในเว็บนะครับคนละหนึ่งโค้ดนะครับโดยที่วิธีการกรอกโค้ดเนี่ยทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับแล้วก็กดคำว่ากรอกโค้ดนะครับด้านบนนี้เลยแล้วก็ใส่โค้ดนะครับที่ผมให้ไปนะครับสุ่มได้รอบหนึ่งจะสุ่ม ไอ ดี ไหนก็ได้ครับแล้วแต่สุ่มได้ฟรีรอบหนึ่งนะครับส่วนวิธีการเช็คนะครับว่าตัวเองได้รหัสหรือเปล่าเนี่ยให้เข้ามาดูที่ขวาบนนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วกดคำว่าการสั่งซื้อนะครับตรงนี้ถ้าได้ตรงนี้ก็จะโชว์เป็นรหัสครับแต่ถ้าไม่ได้ก็จะเขียนว่าไม่ได้รับรางวัลอย่างนี้นะครับก็เลยเรื่องนี้อาจจะมี ไอ ดี มาขายด้วยครับสำหรับใครที่อยากฝากขายก็สามารถทักเพจ เอ็น ศูนย์ สาม เจ็ด มาได้นะครับว่ามี ไอ ดี อยากฝากขายผมไม่คิดค่าอะไรเพิ่มนะครับก็อยากมาฝากขายแล้วก็มาฝากขายได้นะครับผมตอนนี้ยังไม่คิดนะแต่ว่าในอนาคตไม่แน่นะครับ มาดูในเกมกันดีกว่าเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเราเป็นไก่นะครับอันนี้นะเป็นรูปโปรไฟล์ไก่อะไรก็เป็นระบบนะครับที่ตัวเกมนะใส่เข้ามานะครับในการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับแต่ว่าโปรไฟล์เก่ากูไปไหนทำไมมันใส่ไม่ได้ทำไมมีแต่ตัวพวกเนี้ยเออแต่ก็น่ารักดีนะครับแต่ว่าอยากได้โปรไฟล์เก่าด้วยแบบ add มาอยู่ตรงนี้หน่อยได้ไหมจะได้แบบเอออยากเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์ในไลน์หรือว่าอะไรหรือว่ามันในในอะไรหรือเปล่าไม่ไม่หรอกเออแล้วทำไมต้องเอารูปโปรไฟล์ผมไปด้วยแล้วก็มีนะครับเรียกได้ว่าอีเวนต์นะครับ เก้าจุดห้า ปีผมว่าเขาก็คงจะทยอยทยอยเข้ามานั่นแหละครับแต่ว่านี่ครับกระดานหมุนนั่นเองนะครับซึ่งเราก็หมุนได้หนึ่งครั้งเพราะว่าการหมุนแต่ละครั้งเราต้องเก็บเหรียญจากการเป็น mission นะครับในการทำภารกิจประจำวันนะฮะภารกิจประจำวนนะครับตรงนี้เราก็จะได้เหรียญมาหนึ่งอันนะครับซึ่งเราสามารถเชื่อม จะมันหมุนได้นะครับซึ่งหมุนมันก็จะมีรางวัลที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ก็ใช้ได้อะอันนี้ยับได้สี่ตัวเลยนะครับเจ้าเจสสิก้าเอเจนต์แดงนะครับเรียกว่าตัวนี้แบบเออลืมไปแล้วกันมาแล้วเรามาลองหมุนสักครั้งดูดีกว่าว่าระบบมันเป็นยังไงนะอ่าลองดูกัน แอดมินล็อกหรือเปล่าอันนี้อ่าเอ้ยมูลดีใจด้วยนะเจลลี่ก็เต้นอ้าวหายเต้นเลยดีใจปลอมหรือเปล่าอันนี้ก็มีเวลาให้ยี่สิบห้าวันสำหรับคนที่ขยันก็มาทำผมว่าก็น่าลุ้นอยู่เหมือนกันส่วน เอ็น เอฟ ที ตัวเดือนล่าสุดเราก็จะเป็นบอสจระเข้นะครับผมซึ่งเปิดไปแล้วนะครับโอ้โคตรเกลือเลยนะครับไม่เคยจะได้โอเคครับแล้วก็มีแจกเป็นอ่าเรียกได้ว่าตั๋วฉลองครบรอบ เก้าจุดห้า ปี ห้าใบนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าเอาไปใช้เปิดอะไรนะครับเฮ้ยเดี๋ยวกระดานหมุนห้าครั้งทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่าหมุนกันเพลินไปหมดอันนี้หมุนกันแบบอืมหัวนี่หมุนเลยมากระดานหมุนของเราห้าอันนะครับซึ่งเราก็หมุนได้ทีละครั้ง <laughs> หมุนอ๋อเขาเออโอเคครับหมุนได้ทีละครั้งเฮ้ยโอ้โหอยากได้สิบตัวคือแบบได้ของซ้ำไงคือดวงดีเต้นกันใหญ่สองตัวนี้คือดีใจที่ผมเกลือคือหน้าคือดีใจเลยอันนี้ อันนี้ โอ้ได้ตั้งหมื่นตั้งหมื่นเฮ้ยเลิกดีใจหมุนกระดานเพื่อคว้าโชคกันเถอะอันนี้ก็คือโชคไปไหนเหลือแต่เกลือแล้วครับโอ้โหได้ตัวกาชาหนึ่งใบ อันนี้ก็ ของดีนะ <laughs> เฮ้ยดีนะเว้ยคือแบบบางคนมันขาดหนึ่งใบที่จะสุ่มได้คือแบบหมุนได้ก็ดีนะแต่ว่าเฮ้ยจับจับปูจิบาตากามูตากูดูตือปูนะภาษาอะไรก็ไม่รู้อ๋อถ้าเราหมุนไปกี่รอบกี่ครั้งเราก็จะได้รับของดาวนี้ด้วยนะครับซึ่งอุ้ยได้กบเขียวเก้าดาวทุกคนเรียกได้ว่าอัพทีเลเวลทะลุร้อยล้านคือผมไม่เคยได้กบเขียวเก้าดาวมาก่อนนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับโอ้โหไปอีกนิดนึงได้ไหมอะอยากได้อันนี้มากกว่าว่าของรางวัลก็ออกไม่ได้ยากนะครับเรียกได้ว่าอยู่กับดวงมากกว่านะครับซึ่งนี่มีอะไรให้เล่นๆเราอีกแล้วนะครับส่วนสำคัญของเราเนี่ยก็คือในส่วนของกาชาที่เข้ามาเดือนนี้มีตัวละครธาตุแสงเข้ามานะครับนั่นก็คือของตัวของบาวนักรบนะครับอันนี้ผมตั้งชื่อให้เองครับ <laughs> มันชื่ออะไรสรุปอ๋ออัศวินฝึกหัดนะครับก็ดูเข้าธีมดีแล้วที่มันพิเศษเนี่ยก็คือมันเป็นธาตุแสงนะครับพิเศษยังไงเหรอเออนั่นดิมันพิเศษยังไงมันมีความสามารถใหม่เข้ามานะครับก็คือความสามารถ barrier แบบสมบูรณ์แบบนะครับก็คือแบบเป็นความสามารถใหม่ในเกมเลยใช่ไหมที่มันไม่เคยจะมีมาก่อนใช่หรือไม่คือผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่นะครับเมื่อปฏิบัติการมีโอกาสสูงที่สร้าง barrier ทรงพลังซึ่งไม่สามารถทำลายได้เป็นเวลาห้าวินาทีก็คือชนะไปเลยนะครับไอ้ barrier ในเกมนี้คือมันโกงมากนะครับซึ่งถ้าเป็น barrier ที่ที่ทำลายไม่ได้เนี่ยโกงนะครับถึงห้าวินาทีเลยเหรอป้องกันตัวรีละลาย โอเคผลลัพธ์ป้องกันมีความสามารถเออน่าจะได้แค่ตัวเองนะผมว่าถ้าได้ทั้งทีมนี่คือมันก็เกินไปเป้าเออแต่ว่าในอนาคตมันอาจจะมีก็ได้นะครับแล้วส่วน skill ก็บุก <laughs> บุกแบบแล้วก็อะไรอีกอันนี้พลังแห่งแสงมันต้องมีแบบเครื่องหมายตกใจด้วยอ่ะอันอื่นมีปะเนี่ยมันไม่มีเว้ยหีบสมบัติเนี่ยมันอันนี้คือแบบอันนี้คือถ้าอ่านเนี่ยถ้าอ่านแบบ skill ปกติก็คือแบบเอ่ออันนี้หีบสมบัตินะครับมูล อ่าที่ค้นพบสมบัตินั่นเองส่วนอันนี้นะครับ ฮีเอ้ยไม่ใช่บุ๊กเอออะไรอ่ะโอเคเราจะมาเปิดกันนะสามร้อยบี้นะครับแต่ก่อนอื่นเราผมว่าเป็นตัวที่ดีผมว่าใช้ตั๋วไปเลยว่ะห้าใบทุกคนส่วนเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดเพิ่มในภายภาคหน้านะครับไม่จะลืมแคปหน้าจอป่ะทุกคนขอเลยแล้วกันอันนี้นี่ครับเราก็ได้เป็นธาตุไฟมาไม่เอานี่นะครับห้าตั๋วเรามาเลยครับแล้วก็เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดห้าตั๋วคือแบบห้าตั๋วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวเทพนะครับอันนี้ทำไมผมพูดทุกเดือนเลยวะไอ้คำเนี่ยคือได้มาจากพี่ ที เค Rangers นะครับซึ่งเราก็มาพูดทุกเดือนเลยครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็น Ranger ตัวเทพนี่ครับมาแล้วนะเข้าเวลามู มาสามร้อย ruby นะครับขอท่าแตกให้ผมหน่อยละกันเพราะว่าตอนนี้อ่าตัวมีตัว เก้าจุดห้า ปีตัวละครที่ได้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแวะอันนี้กันนี่กันขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปด้วยความรวดเร็วเพื่อไม่ให้ทุกคนเสียเวลาแล้วเราไปแว้นกับตัวกาชา เก้าจุดห้า ปีข้ามมาเลยได้ตัวแรกเป็นตัวเด็กประถมมานะครับเรียกได้ว่ายังเรียนไม่จบเพิ่งเรียนนี่ถือทามากอจิด้วยใช่ไหมเมื่อกี้อะไรวะถือทามากอจิด้วยเหรอมาตัวที่สองได้เป็นผลแตงโมนะครับไอ้แตงโมนะครับเต้เอ็กเซนไฟเยอร์มานะครับแล้วตัวที่สามเราจะเป็นได้ต้นหนฮันนะฮะว่าอันนี้ก็ดีนะเอาไปแบบเปิดแบบว่าเอาไปเอาตัวแบบว่าเยสบาร์บีคิวพาซ่าเอาตัวแบบเอาไปอัพเล่นได้นะครับแบบเอาเพชรแต่ว่าเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับตัวต้นหนอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าฉันจะเป็นราชาตัวสลัดให้ได้เลยนะครับปีศาจจิ๋วซลี่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มันไม่ดีนะครับพูดมาทำไมบิวขึ้นมาอย่างดีนะอู้ว้าวอู้ จี อาร์ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะครับในตอนที่มันมาแรกๆเลยว่าเป็นตัวอมตะที่ใช้ได้แต่ต้องวิ่งเร็วแล้วก็โดดเชือกโดนเสือแมรี่นะครับเมื่อก่อนผมเอาไปตีคิวเลตนะครับที่เรียกว่าไม่มีอะไรใช้ตีแล้วหรอวูเทพแอริสนะครับเมื่อก่อนตีแกแถบตีรวมมากเลยนะครับไม่พูดถึงเมื่อก่อนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นสมัยดึกดำบรรพ์ของแท้นะครับคือแบบตัวใหม่ๆเนี่ยไม่ดีเอ้ยไม่ไม่มีเลยนะส่วนตัวนี้เห็นเขาบอกว่ามาใช้ได้ก็น่าจะใช้ได้ยิงปืนปิ้วปิ้วปิ้วกันนะครับผมมาห้าสามร้อย ruby ตัวจากเมื่อกี้น่าจะเกลือไปเต็มๆครับเรามาสามร้อย ruby ในกาชาหลักกันบ้างดีกว่าว่าเราจะเกลือมากน้อยขนาดไหนกับการสุ่มกาชาในเดือนนี้เดือนกันยายนมิถุนาสิงหาคมนะครับอันนี้หาคมแล้วมานะครับหกลูกเต็มๆผมไม่ได้แบบดวงดีกับ Line Rangers มาค่อนข้างนานนะครับตัวแรกก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่แล้วยูนิคอร์นพูดถึงตัวเรือยูนิคอร์นที่ผมนึกถึงสมัยก่อนที่มันสามารถเอาตัวแบบเกียร์ damage เนี่ยใส่เข้าไปที่ตัวเนี้ยแล้วก็ไปตีบ้านแบบไถบ้านแบบโคตรขี้โกงเลยครับตัวนี้นะครับแล้วตัวต่อไปก็เป็นอันสตาร์แมชชีนเป็นตัวที่ผมชอบใช้มาก่อนนะครับในตัวแบบว่า stun แนวหลังแบบโคตรตึงแต่ต้องเป็นอันสตาร์ตัวสีดำนะครับแต่ว่าตัวใหม่ยังไม่ออกมาเลยนี่ผมผมเปิดกาชาในตัวเองในเมื่อ สองสาม ปีก่อน สี่ห้า ปีก่อนก็ว่ากันไปแล้วเรากดต่อไปเป็นตัว Red Raptor นะครับตัวนี้นะครับ Ford Ranger อะไรอ่ะไม่เอาดิโอ้โหต้นไม้คุณโอ้ยิงปืนปิ้วปิ้วปิ้วอีกแล้วแล้วก็แวมไพร์ทวายไลท์แล้วก็ อันต้าก็ไม่มีให้ผมเลย เก้าจุดห้า ปีนี่คือแบบไม่ใจอย่าล้อเล่นล้อเล่นเกมนี่ผมรักเกมนี้ผมยังอยู่มาได้ เก้าจุดห้า ปีก็คลิปนี้นะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเล่น Line Rangers กันด้วยนะครับหมายถึงบอกตัวเองเนี่ยคือไม่ค่อยได้เข้าเลยนะ <laughs> เข้ามาเล่นเฉยๆแบบติ๊งติ๊งต่องๆไปนะครับก็วันนี้ก็พักไว้แค่นี้แล้วกันนะแบบคลิป Line Rangers นะครับเรียกว่าเราเกลือมามากพอสำหรับคลิปนี้เราจะไม่ทนอีกต่อไปนะครับไว้ได้มาใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับเกมหมา